อย่างเมืองไทยก็จะเรียกเฟิร์สว่า พยัคฆ์ราชา มันเป็นชื่อจากอดีต
ชื่อ
ไม่มึงไม่บอกกูมันไกลนะอันตรายด้วย
อืม
หลับซะเดี๋ยวถึงขอนแก่นเราค่อยตื่นอุ้ยหลับหรอกกินเอสเปรสโซ่ไปแก้วนึงตื่น
อืมอืม
กูสั่งให้มึงหลับ5 นาทีหลับไปเลย กูชื่อเนเดีย ฮะเนเดีย
เมเดีย
เนเดียในใจกำลังคิดนะมึงมาจากไหนวะมึงเป็นฝั่งไหนวะบอกเปล่าโยคีส่งกูมา
โอ้โห
โอ้ ผมก็ไปหาพระหาอาจารย์หลายคนเขาก็บอกว่าโยมไม่เป็นไรหรอกก็แค่ดวงตกดวงตกอะไรแล้วเดินตามกูอยู่นี่
ผีต่างชาติเคยเห็นไหมเป็นยังไงเหมือนปกติไหม
เห็นนะ เหมือน
ฮะ